ก็เอามาใช้แทนใบนี้นะครับ ใบตัวนี้ ก็เป็นใบที่แถมมากับเครื่องนะครับ นี่นะครับ ใบตัวนี้จะเล็กหน่อยนะครับ ใบตัวนี้น่าจะ ขนาด9นิ้วนะครับ นี่นะครับ ใบขนาด9นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็10นิ้วนะครับ เอามาใช้กับเครื่องนี้นะครับ เครื่องมารูยาม่านะครับ BC 260P นะครับ เครื่องขนาด 26 cc นะครับ เดี๋ยวจะไปลองตัดกันดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนใบก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้เปลี่ยนใบไม่ยากนะครับ นี่นะครับ เอามือจับก็ได้นะครับ ถ้า ไอตัวใบนี้ไม่ค่อยคมนะครับ นี่นะครับ ก็หมุนออกเลยนะครับ เป็นเครื่องตัวเล็กนะครับ ก็จะเปลี่ยนง่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มี ความคมนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ตัวหนังสือเวลาเปลี่ยนก็มาอยู่ด้านบนนะครับ ใส่ไปให้เข้าล็อกนะครับ ถ้าพลิกเครื่องนะครับ พลิกเครื่องก็จะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ผมขี้เกียจพลิกนะครับ นะครับ เอาพอตึงนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านผู้ชม กลัวมันบาดมือนะครับ ก็ใช้ผ้ารองแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าจะ เอาตะปูมาเสียบก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจหาตะปูนะครับ เอาที่ ท่านผู้ชมง่ายนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองตัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า ใบตัดแบบนี้มันจะ คมไหมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ หญ้าแปลงนี้นะครับที่ผมจะมาทดสอบนะครับ นี่นะครับตรงที่หนาๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ หญ้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูความหนานะครับ นี่นะครับก็หนาทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะครับ เป็นใบมาเท่นของแท้นะครับ นี่นะครับเป็นไงครับเพื่อนๆ หญ้าก็ขาดหมดนะครับ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ให้ชมอีกนะครับ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ความคมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้า เป็นเครื่องที่แรงกว่านี้นะครับก็จะตัดดีกว่านี้นะครับแต่เครื่องนี้มันแค่26 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องที่ มีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หญ้าตัวนี้ก็เป็นหญ้าเพงโกล่านะครับ ลำต้นจะยาวนะครับ ก็มีพันใบบ้างนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ตัดไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ